ข้อพระคัมภีร์ประจำวันพระธรรมเลวีนิติบทที่ 11 ข้อที่ 44
เพราะเราคือยาเวห์พระเจ้าของเจ้า จงชำระตัวให้บริสุทธิ์เพื่อเจ้าจะบริสุทธิ์ เพราะเราบริสุทธิ์ เจ้าอย่าทำตัวให้เป็นมลทินด้วยบรรดาสัตว์เล็กที่เคลื่อนไปเป็นฝูงๆบนแผ่นดิน
สวัสดีค่ะพี่น้องคะเช้าสุดท้ายแล้วนะคะเช้าที่ 6 ที่อยู่ด้วยกันกับอาจารย์ฝ้ายนะคะในหัวข้อหลักก็คือความสะอาดและการดำเนินในทางของพระเจ้านะคะกับหัวข้อที่บอกว่าการวินิจฉัยนะคะในพระธรรมเลวีนิติบทที่ 11 ข้อที่ 44 ถึง 47 นะคะคนยิวนะคะพี่น้องจะรักษาตนเองให้บริสุทธิ์นะคะแล้วก็เป็นที่พอพระทัยขององค์พระผู้เป็นเจ้านะคะพวกเขาเนี่ยจะต้องใช้การวินิจฉัยนะคะการวินิจฉัยหมายถึงการรู้พระวจนะของพระเจ้าการเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าชนชาติอิสราเอลนะคะเริ่มกระทำสิ่งที่พึงรังเกียจตามอย่างคนต่างชาติที่อยู่ในประเทศรอบข้างนะคะก็เมื่อพวกเขาเนี่ยละเลยในพระวจนะของพระเจ้าห่างไกลจากถ้อยคำของพระเจ้านั่นเองทำให้เขาทำความผิดบาปได้ง่ายขาดการวินิจฉัยที่แท้จริงเพราะฉะนั้นคนยิวนะคะจะต้องเตือนตัวเองอยู่เสมอเพราะว่าเขาทั้งหลายเนี่ยเป็นของพระเจ้าเป็นชนชาติที่พระองค์เลือกไว้เป็นพิเศษเขาทั้งหลายเป็นของพระเจ้าผู้ทรงเป็นพระเจ้าและพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้และพระองค์ทรงพระชนอยู่ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คนยิวไม่เชื่อฟังพระเจ้านะคะพวกเขาจะต้องถูกทดลองและก็ยินยอมที่จะต้องปฏิบัติต่อกฎเกณฑ์ของคนต่างชาตินะคะและสิ่งเหล่านี้ก็ทำให้พวกเขาเป็นมลทินนั่นเองคนยิวที่ใช้การวินิจฉัยฝ่ายวิญญาณนะคะพี่น้องเขาจะดำเนินชีวิตในความรักและความรักของเขาเนี่ยที่มีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าจะเป็นแรงจูงใจนะคะที่จะให้เขาเชื่อฟังธรรมบัญญัติของพระองค์นั่นเองในทุกเช้าคนยิวที่เขาเคร่งครัดตามหลักคำสอนนะคะเขาจะท่องจำจดจำพระคำของพระเจ้าไว้ในใจเพื่อพวกเขาจะไม่ทำบาปและเช่นเดียวกันนะคะในชีวิตของเรานะคะในปัจจุบันไม่เพียงแต่เราต้องดำเนินชีวิตให้คู่ควรต่อการทรงเรียกของพระเจ้าและด้วยความรักของพระองค์เท่านั้นแต่เราเองจะต้องระมัดระวังนะคะพี่น้องในการดำเนินชีวิตให้ดีและเข้าใจในน้ำพระทัยของพระเจ้าว่าพระองค์ต้องการอะไรในการที่เราเป็นลูกของความสว่างพระวจนะของพระเจ้าเองก็จะส่องทางให้กับเราในการที่จะดำเนินชีวิตพระเจ้าเชื่อว่าพระเจ้าทรงประทานเสรีภาพให้กับเราทั้งหลายแต่พระเจ้าไม่ได้ปรารถนาที่จะให้เราใช้เสรีภาพนั้นเพื่อทำความบาปและทำตามความพึงพอใจของตนเองเพราะสัญลักษณ์อย่างหนึ่งนะคะพี่น้องที่ บ่งถึงความเป็นผู้ใหญ่ก็คือการที่เราจะสามารถสังเกตเห็นถึงความแตกต่าง แยกแยะว่าอะไรถูกอะไรผิด ดังนั้นผู้เชื่อที่เป็นผู้ใหญ่ก็สามารถที่จะทำการวินิจฉัยได้ บ่งชี้ได้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำและอะไรเป็นมลทิน และอะไรไม่ได้เป็นที่ชื่นชอบในสายพระเนตรของพระเจ้า ขอให้เราพึ่งพาสติปัญญาของพระเจ้าในการวินิจฉัยทุกๆเหตุการณ์ทุกๆสถานการณ์ที่เข้ามาในชีวิตของเรานะคะ ด้วยกำลังสติปัญญาที่มาจากพระเจ้านะคะ และดำเนินชีวิตเป็นที่พอพระทัยแด่พระเจ้าสูงสุดนะคะ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องค่ะ